มา กับเข้า10 โมง
นะ
เข้า10 โมง
อ๋อสองรอบใช่ไหม
ใช่
TikTok อ่ะ
บอถ่ายคลิปให้จานอ๊อฟ
ไม่ต้องให้ไฟ
ฮะ ปลาอะไรครับเชฟอ๊อฟ
แกอยาก
ช่อนครับ
แกอยากได้คลิปไง
ออฟดอนทังครับผม
อืม ได้ป่ะ
กำลังดีๆเลยพอ
ตีแตกหมดแล้วครับตีแตกหมดแล้วเมื่อ
จากกล้องมาเลย
ไม่เป็นไร
ก่อน พังทน
ไม่เอาไม่ใช่ดิ ตายแล้ว
พังทนออสตีแตกหมดแล้ว
อืม เรียบร้อยไปดิ
ร้อย ไม่ได้ใช้แล้วคลิปนี้
ได้ใช้ได้อยู่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
ไม่เอาตัวเลย
นี่ครับวิธีการขึ้นปลาแซลมอนของเราครับ ดูดีมีสไตล์
ไม่เป็นไร มันมีนี่อยู่มีสวิตช์ตรงป้ายแดงแล้วต้องเอาไม้กวาดจิ้มเอา
โอ้ธรรมดาสุดยอดครับผม โอ้เนียนกิฟ